สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ สองศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับ ของบ้านมุงพระเครื่องนะครับ สนใจติดต่อสอบถามแอดไลน์เบอร์โทรได้นะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะ มีพระสวยๆ ยี่สิบ รายการมานำเสนอทุกวันนะครับ รอบเช้าจะเป็นตีสี่ถึงตีห้านะครับ คลิปเช้า คลิปเย็นก็จะเป็นบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ คลิปละยี่สิบองค์นะครับ ถ้าเกิดสนใจติดต่อสอบถาม กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ บ้านมุงพระเครื่องอันนี้เลยนะ ลายอันนี้เลยนี่ ลายนี้เลยนะ ช้าๆจะชัดเลยนะครับนี่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีเก็บเงินปลายทางครับ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่ง เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ เป็นเหรียญอาร์มพระพรหมนะ เบตงนะครับ เบตง ปีห้าห้านะครับ พระพรหมเบตงนะครับ วัดอะไรเดี๋ยวผมอ่านตาไม่ค่อยดีนะ วัดมงคล อ่านว่างั้นนะครับ <coughs> เบตงครับ ด้านหน้าจะเขียนเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังเป็นปิดตานะครับ ปีห้าห้า นี่นะครับ เบตง ช้าๆชัดๆสวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้สวยนะ ทรงแปลกดี รายการที่สองอุ้ยเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นกงจักรนะครับ เผื่อใครท่านใดรู้จักนี่เขาจะรู้จักเลยนะ แต่ผมไม่รู้จักนะครับ พิมพ์ทรงแปลกตาดี นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ รายการที่สอง รายการที่สาม เป็นพระขนาดห้อยคอนะครับ องค์เล็กนะครับ จะเป็นสามขานะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ หรือว่าเนื้อทองเหลืองนะ เนื้อทองเหลืองผสมนะครับ เข้มข้นนะครับ ดูขลังดีนะครับ เป็นสามขานะครับ นี่นะครับ รายการที่สามรายการที่สี่ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ มียันเหมือนหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับ เขามีคล้ายกันอะหลวงพ่อซับวัดปากแรดกับ หลวงพ่อเตียงผมไม่รู้ว่าอันนี้คือหลวงพ่ออะไรแน่นะ นี่นะครับ เนื้อหาเข้มข้นดีนะครับ สะพานการใช้มันนิดนะสภาพ รายการที่ห้า เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับนี่ เป็นเนื้อชินนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่ามาเลย พลาสติกข้างหน้าเลี่ยมแปลกดีนะมีรางมีลายด้วยนะนี่ เป็นเนื้อชินตะกั่วหรือว่าชินอะไรสักอย่างนะครับเป็นเนื้อชินละกัน เรียกไม่ถูก นี่นะครับ รายการที่หก เป็นเหรียญปิดตานะครับ เป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสโลปีหนึ่งเก้านะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับนี่นะครับ แต่ก็ยังอ่านออกเห็นเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่นะครับ รายการที่หกนี่นะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับ พิมพ์หัวไม่ขีดนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อทบหล่อโบราณพิมพ์หัวไม่ขีดนะครับ สภาพสวยๆเลยนะนี่ เดิมๆเลย รายการที่แปด เป็นพระเนื้อชินนะครับ เก่าบักเลย คล้ายๆบัวเข็มนะถือดอกบัวนะครับแต่ไม่รู้เป็นพระอะไรนะเรียกไม่ถูก นี่นะครับ มันนั่งถือดอกบัวนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ ไขปึกปักเลยนะครับนี่ แต่ผมเรียกไม่ถูกนะพระอะไรนะองค์ใหญ่นิดนึงนะครับ หน้าตักกว้างอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆเลยนะครับนิ้วสี่เซนนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับองค์โตนะครับ รายการที่เก้าเลี่ยมพลาสติกมาเลยนะ เป็นพระยืนนะครับพระร่วงยืนกวาดลานนะครับนี่ เขาเรียกพระร่วงกวาดลานเนาะแบบนี้นะครับนี่ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นเนื้อดินนะอันนี้ เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับนี่ เป็นเนื้อดินเผานะครับพระร่วงกาดกวาดลาน นี่นะครับ องค์ค่อนข้างโตนิดหนึ่งนะครับ รายการที่สิบ เป็นงั่งนะครับงั่งตัวเล็กนะครับ เก่าโบราณดีนะครับแต่เป็นตัวเล็กขนาดเล็กมากเลยนะครับนี่ เล็กจิ๋วเลย นี่นะครับตาไม่แดงนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงเก่าๆเลยนะครับแต่ผมไม่ทราบที่ไหนนะ มีรอยแยกตามธรรมชาตินะครับ แต่ไม่หักนะครับเป็นรอยแยกของความเก่านะครับนี่ เก่าบักเลยนี่ รายการที่สิบสอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับมีคาบกุนะครับนี่ เนื้อหาสวยๆเลยนะครับขาวๆเลย ขาวๆเหลืองๆนวลๆนะครับมีค่ากุนะครับรายการที่สิบสองนะครับนี่ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสาม เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ เลี่ยมพลาสติกโบราณมาเลยนะครับนี่ เอาไปก็ ใส่สร้อยห้อยได้เลยนะครับนี่นะครับ ส่วนจะเป็นพิมพ์นางอะไรนี่ผมเรียกไม่ถูกนะแต่เป็นเนื้อชินนะครับ เนื้อชิน รายการที่สิบสี่ เป็นพระหล่อโบราณทองเหลืองนะครับ นั่งอยู่บนฐานสูงเลย ไม่เขียนอะไรเลยไม่รู้ว่าออกที่ไหนเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับ ที่สิบสี่ รายการที่สิบห้า เป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนเนื้อชมพูเลยนะ นี่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เนื้อชมพูนะครับนี่ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนื้อชมพูนะครับ รายการที่สิบหก เรียกไม่ถูกเลยนะครับเป็นอะไรนะครับนี่ เป็นกุมารนั่งพนมมือแล้วก็ถูถึงเงินอีกฝั่งเป็นสององค์นะครับ อ๋อเป็น กุมารหญิงกุมารชายนะ เป็นเนื้อผงลงบนทองนะครับ มีอักขระข้างหลังนะครับ ออกที่ไหนอะไรยังไงนี่ไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับ เป็นกุมารชายหญิงแล้วกันเนาะ ได้ไปก็จะร่ำจะรวยนะ ใครจะเอาไปก็เอาไปนะร่ำรวยนะนี่รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระเหรียญเจ้าสัวนะครับนี่ ห่วงเชื่อมด้านบนด้วยนะนี่ คมชัดลึกเลยนะครับเจ้าสัวนะครับนี่ เหรียญเจ้าสัวนะครับ เนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่สิบแปด มาอย่างนี้เลยนะครับฝาไม่มีนะครับเป็นผ้าขุนไกรนะครับผมว่าเป็นขุนไกรนะ งั้นแกะดูที่แกะได้ไหม อุ้ยแกะได้นะครับนี่ผมแกะให้ดูนะ แกะให้ดูเลยนะครับนี่แต่ฝาหน้าไม่มีนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นผ้าขุนไกรนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบนะครับนี่ นี่นะครับ ผ้าขุนไกรนะครับหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้า เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เก่าๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังเหมือนพอกอะไรไว้นี่ผมไม่รู้นะแต่ด้านหน้านี่เป็นโลหะทองเหลืองนะ นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับเก่าๆเลยนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับ ก็ค่อนข้างโตนะ แต่หล่อได้สวยงามนะครับนี่ เลขสี่สิบเก้า หมายเลขที่ยี่สิบใหญ่เข้าไปอีก องค์เบลอเลยนี่เรียกพลาสติก เป็นเนื้อผงนะครับ ดูเป็นผงนะ เป็นเนื้อผงครับ เนื้อผงเก่านะครับ แต่เรียกไม่ถูกว่าเป็นอะไรนะครับ แต่องค์ใหญ่นะค่อนข้างใหญ่นะครับ ห้อยไปสบายเลยเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเลย ครบยี่สิบรายการนะครับขอบคุณมากนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ